แบตเตอรี่กราฟีนคืออะไร แล้วดีกว่าแบตเตอรี่ชนิดอื่นยังไง หลายคนที่ใช้รถ 2 ล้อหรือ 3 ล้อไฟฟ้า ก็น่าจะรู้จักแบตเตอรี่ตะกั่วกรดหรือ Lead Acid กันดีอยู่แล้ว ว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย และดูแลรักษาง่าย แต่ว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่กราฟีนที่ LION EV นำมาใช้กับเจ้า Q1 Max เนี่ยมันดียังไง วันนี้ผมโต้งจาก LION EV นะครับมีคำตอบมาให้ครับ แบตเตอรี่กราฟีนที่เราเรียกกันเนี่ยจริง ๆ แล้วชื่อของมันก็คือ Graphene-Based Lead-Acid Battery หรือแบตเตอรี่ตะกั่วกรดที่มีการวิจัยและพัฒนาใส่สารกราฟีนเข้าไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของตัวแบตเตอรี่ สารกราฟีนนะครับขึ้นชื่อเรื่องการนำไฟฟ้า การจ่ายไฟ และการชาร์จเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการ improve conductivity หรือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการนำไฟฟ้า การเพิ่มสารกราฟีนเข้ามานะครับมีส่วนช่วยให้ระยะเวลาการชาร์จลดลง และทำให้การนำไฟฟ้าดีขึ้น เหมาะสำหรับการใช้กับอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าสูงๆ แบบรถไฟฟ้านั่นเองครับ และยังช่วยในเรื่องของการ enhance cycling stability หรือเป็นการเพิ่มความทนทานของตัวแบตเตอรี่ และเพิ่มความสมบูรณ์ของโครงสร้างแบตทำให้ลดปัญหาการเสื่อมสภาพของอิเล็กโทรดและการเกิดซัลเฟต แบตเตอรี่กราฟีนจึงมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นครับ แล้วก็ยังเป็นเรื่องของ increase energy density หรือว่าเป็นการเพิ่มความหนาแน่นของพลังงาน ด้วยการใช้ประโยชน์จากพื้นผิวสัมผัสที่มีความกว้างและมีความพรุนของตัวกราฟีนทำให้นักวิจัยนะครับสามารถที่จะเพิ่มปริมาณวัสดุที่ใช้งานภายในแบตเตอรี่ตะกั่วกรดได้ ส่งผลให้เกิดความหนาแน่นของพลังงานที่สูงขึ้น ช่วยให้สามารถเก็บพลังงานได้มากยิ่งขึ้น สารกราฟีนมีการนำความร้อนที่ยอดเยี่ยม ช่วยระบายความร้อนภายในแบตเตอรี่ตะกั่วกรดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความปลอดภัย ลดความเสี่ยงต่อการเกิดสภาวะ thermal runaway หรือความร้อนสะสม และมีอุณหภูมิที่สูงเกินไปจนเกินควบคุม ซึ่งอาจจะส่งผลให้แบตเตอรี่บวม เสียหรือลุกไหม้ และนี่คือแบตเตอรี่กราฟีนของ LION EV นะครับ มีการผลิตจากโรงงานแบตเตอรี่มาตรฐานระดับโลก ช่วยเพิ่มอายุการใช้งานให้ยาวนานกว่า 2 ปี โดยเทคโนโลยีทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ อยู่ในแบตเตอรี่ชุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รองรับระบบ Fast Charge ชาร์จเร็วขึ้นถึง 25%พร้อมระบบการชาร์จอัจฉริยะที่ช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น และยังทนทานปลอดภัยไม่ต้องเสี่ยงเรื่องลุกไหม้แถมราคายังเป็นมิตรอีกด้วยนะครับ แบตเตอรี่ชุดนี้นะครับมาพร้อมกับความจุ 12 โวลต์ 30 แอมป์แบตเตอรี่ตัวนี้มีการนำไปใช้กับเจ้า Q1 Max ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปล่าสุด โดยแบตเตอรี่กราฟีนนะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานของตัวรถ ชาร์จเร็วขึ้น และด้วยความจุถึง 30 แอมป์ยังช่วยเพิ่มระยะทางการขับขี่ให้สูงสุดอัปเกรดมาจาก Q1 Smart ถึง 100 กิโลเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจจะอัปเกรดเป็นแบตเตอรี่กราฟีนนะครับสามารถสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ LION EV ทั่วประเทศเลยครับ